ฉลาดเลือกเรื่องสี
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าปกติการทาสีอาคารหรือว่าบ้านที่สร้างใหม่เราจะต้องรอให้ผนังปูนนั้นแห้งสนิทก่อนซึ่งจะใช้เวลาประมาณ30วันครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผนังปูนได้คายความเป็นด่างและความชื้นออกมาให้หมดและป้องกันปัญหาสีเป็นรอยด่างหรือว่าซีดจาง ซึ่งถ้าต้องรอถึง30วันคุณผู้ชมอาจจะคิดว่านานเกินไปใช่ไหมครับ เทคโนโลยีของสีรองพื้นในปัจจุบันจึงพัฒนาโดยใช้เรซินและกาวอะคริลิกชนิดพิเศษที่มีโมเลกุลขนาดเล็กจนสามารถแทรกซึมยึดเกาะได้ถึงเนื้อในของผนังปูนจึงช่วยป้องกันความชื้นจากผนังอย่างได้ผลนะครับ เราจึงสามารถทาสีรองพื้นลงบนผนังปูนใหม่ที่ยังคงมีความชื้นอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องรอถึง30วัน ซึ่งนอกจากจะช่วยให้งานเสร็จเร็วแล้วนะครับยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและช่วยป้องกันปัญหาต่างๆของสีในอนาคตอีกด้วยครับ สนับสนุนด้วยสีซูปราพราเมอร์จากสีไดโน่